โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox MadCity นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูของรางวัลสำหรับซีซั่นที่ 6 นะครับผมนะ ก็ จะเข้า สู่ซีซั่นที่ 7 แล้วนะครับผมนะ ก็ตอนนี้เหลือประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผมนะ ก็ขออภัยนะที่ผมไม่ลงคลิป นะครับผมนะ เพราะว่าคือมีเข้าค่ายลูกเสือไงนะ ก็ตอนนี้ผมกลับมาลงคลิปแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมา ดูของรางวัลนะครับในซีซั่นที่ 6 นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นการสรุป ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะ อย่างแรกเลยนะครับผมนะสำหรับ ของรางวัลนะครับ คือเวล 5 ก็จะเป็นรับ skin รถ เวล 10 นะครับก็จะเป็น skin ปืนลายน้ำเงินนี่นะครับผมนะ ก็เวล 15 ก็จะเป็น skin รถนะครับผมนะ ก็เลเวล 20 นะครับก็จะเป็น skin ปืน MP5 นะครับผมนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin MP5 นะครับผมนะ ก็ รางวัลชิ้นต่อไปนะครับผมนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของล้อรถนะครับผมนะเป็นของแต่งรถนะครับผมนะ จะเป็นรถ ล้อรถแบบนี้เลยนะ ก็เวล 30 นะครับ ก็จะเป็น skin รถนะครับลายไฟอย่างนี้นะครับผมนะ แล้วก็ เวล 35 นะครับผมนะก็จะเป็น ในส่วนของของแต่งรถก็จะเป็นสปอยเลอร์รถนะครับผมนะ ก็ เลเวล 20 นะครับ ก็จะเป็นของ ในส่วนของ skin รถอีกแล้วนะครับผมนะ นี่ไม่รู้ skin อะไรนะผมก็ ข้ามไป ส่วนเวล 45 ก็จะได้รับเป็นเงินนะครับผมนะ ส่วนเลเวล 50 ก็จะได้เป็นรถคันนี้เลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับรถคันนี้นะ อันนี้ผมแต่งมาแล้ว นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็ ใช้ได้นะสำหรับเลเวล 50 นะครับผมนะ แล้วก็ขออภัยเสียงรบกวนนะครับผมนะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวตก เอาช่างมันเถอะ เวล ส่วนของต่อไปนะผมนะ อย่างต่อไปเลยนะครับนะก็จะ ในส่วนของแต่งรถอีกแล้วนะครับสองอย่างนี้นะเป็นของแต่งรถนะครับ คือเวล 55 จะเป็นล้อนะครับ ส่วนเวล 60 ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับผมนะ แล้วก็เวล 65 จะเป็น skin รถอีกแล้วนะครับนะ ก็เวล 70 ก็จะเป็น skin MP5 ลายแดง ลายสีแดงนะครับนะก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ต่อไปครับเวล 75 จะเป็นล้อรถคันนี้เลย แบบนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นเลเวล 80 นะครับ ก็จะได้รับเป็น skin รถนะครับผมนะ เรามาดูของต่อไปดีกว่านะครับรางวัลต่อไปสำหรับ เลเวล 85 จะเป็น skin ปืน MP5 อีกแล้วนะครับนะ ก็จะเป็น เงินนะครับก็คือเวล90นะครับผมนะสำหรับเวล90นะก็จะได้เป็นเงินเนาะ แล้วส่วนเวล95นะมันก็จะเป็น skin รถแบบนี้เลยนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะผมนะก็คือเรื่อง100ครับจะได้เป็น ในส่วนของ รถคันนี้เลยนะผมนะนี่ ซึ่งผมแต่งมาละ นะผมไม่ได้อัดไว้ตอนที่ผมเพิ่งได้นะที่มันยังไม่ได้แต่งนะ นี่ลักษณะประมาณนี้เลยโอ้หล่อเท่ นี่ นี่นะเดี๋ยวผมลองขับให้ดูเลยดีกว่านะครับนะ นี่ ก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ คือผมก็ชอบค่อนข้างชอบ โอ้ย คือผมค่อนข้างที่จะชอบ โมเดลคน คันนี้มากเลยนะเพราะว่าคือมันดูสวยดีนะ อะไรครับแล้วก็นี่ครับ skin ที่ผมซื้อมานะครับคือหาซื้อได้ทั่วไปจากร้านแต่งรถในเกมนะครับผมนะ อะไรครับผมนะ ก็ ของเราก็มีแค่นี้นะซึ่ง ถ้าเวลเกิน100เท่าไหร่นี่แหละจะได้เป็น skin รถด้วยแหละผมก็ลืมอะไรนะ โอ้ย แล้วก็จะมี นี่ครับถ้าเต้นฟรีนะสำหรับ เป็นโค้ดนะนี่สามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะนี่ เป็นโค้ดเดี๋ยวผมจะให้ไว้ตรง ใต้ ผมจะให้ไว้ตรงแถวๆนี้แหละนั่นแหละเดี๋ยวโค้ดก็เด้งละ นี่ครับจะเป็นท่านี้เลย ท่าตอนต้นคลิปนะครับผมนะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะผมนะก็ถ้าเกิดว่าแบบใครขี้เกียจก็สามารถพิมพ์ เอาไป copy โค้ดใต้คลิปได้เลยนะผมนะ โอเคเป็นท่าเต้นฟรีนะครับที่ มีเพลงนะผมไม่เปิดแล้วกันนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ จากคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับบาย